เห็นบรรยากาศคึกคักแบบนี้นะคะ ตอนนี้จันอยู่ที่ไบเทคบางนาค่ะ กับงานฉลองครบรอบ สิบ ปีของ Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ มีบูธพันธมิตรกว่า สี่สิบแปด รายนะคะ รวมไปถึงร้าน Joy Shop ร้านขายตรงสะดวกซื้อ ให้คุณได้ช็อปกันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศของงานจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ดรคะงานวันนี้ยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ อยากให้เล่าถึงบรรยากาศของงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับ สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะครับก็เป็นการจัดมอบรางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับในรอบปีที่ผ่านมามีจำนวนสักสามร้อยกว่าท่านนะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเป็นความภูมิใจที่ ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับทราบก็คือว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเรื่องของแนวทางเรื่องของหลักวิธีคิดของการตลาดที่เราคิดแบบใหม่นะก็สามารถทำให้ผู้สำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีแล้วก็แนวโน้มเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ก็คือมีผู้ที่สำเร็จจริงๆจากอาชีพในตลอดเวลาสิบปีเนี่ยนะครับก็มีผู้สำเร็จมากมายในหลากหลายทุกอาชีพที่เข้ามาสู่อาชีพนี้ เราก็จะมีการแสดงของนักร้องนะแล้วก็มีจับรางวัลมูลค่าประมาณสามล้านกว่าบาทแต่หลักหลักๆเนี่ยนะครับก็คือแจกรถอยู่สองคัน
ค่ะ
รถยนต์กระบะหนึ่งคันแล้วก็เป็นโตโยต้าเก๋งนะคัมรี่อีกหนึ่งคันนะครับที่แจกให้สำหรับสมาชิก ในหนึ่งปีนะครับที่ทำธุรกิจกับเราก็จับรางวัลว่าสมาชิกคนไหนจะได้รางวัลก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนตอนท้ายนะครับ
เรียกได้ว่าโอกาสและการประสบความสำเร็จนี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมเลยทีเดียวและในอนาคตล่ะคะดรคะบริษัท
ครับ ครับ ครับ
Joy and Coin นะคะมีแผนที่จะ มีอะไรที่จะมานำเสนอกับผู้บริโภคอีกบ้างคะ
ก็ในระยะเวลาใกล้นะครับอีกจากนี้ไป สัก สองสาม ปีท่านจะเห็นภาพของจอยแอนด์คอยนะครับ
ค่ะ
เด่นชัดขึ้นตรงที่ว่าเป็นขายตรง Modern Trade
ค่ะ
ต้องบอกเจ้าแรกของเมืองไทยเพราะว่าแนวความคิดนี้เนี่ยนะยังไม่เคยมีใครทำในโลกนี้ต้องบอกงี้แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการเอาเรื่องของค้าปลีกค้าส่งและขายตรงมารวมกันเป็น Modern Trade ที่ลักษณะให้เห็นภาพเหมือนกับว่านี่คือการขายที่ไม่ต่างอะไรกับห้างสรรพสินค้า
ต้องคอยติดตามกันนะคะสำหรับห้าง Modern Trade ขายตรงแห่งแรกในเมืองไทยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณดรสมชัยหัชลีละหาเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และนี่คือ Joy and Coin โอกาสที่มีไม่รู้จบนะคะ งานฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายอย่างแท้จริงค่ะ และเรียกได้ว่าเป็นการเปิดทัศนคติใหม่ๆให้กับวงการเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จันต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ